ครับก็ขอบคุณน้องกิตนะครับ แล้วก็ขอคารวะ พี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ก็เหมือนอย่างที่ เสน่ห์พูดนะครับก็คือไม่ได้ค่อยมาบ่อย แต่ว่าจิตใจนั้นไม่เปลี่ยนแปลงมั่นคงเสมอ โดยเฉพาะผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองนั้นต้องมาก่อนผลประโยชน์ส่วนตน นะครับ ภารกิจที่ หลากหลายที่ไปทำก็ไม่ได้หยุดหย่อนนะครับ อยู่กรุงเทพบ้าง อยู่ต่างจังหวัดบ้าง นะครับทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานบ้างนะครับ ในหลายมิติด้วยกันนะครับ เพราะว่า ปัญหาวันนี้เนี่ย ประเทศไทยนี่มองไปทางไหนมันก็เต็มไปด้วยปัญหาเกือบทั้งหมด นะสิ่งที่เราชุมนุมมายืนหยัดกันที่นี่เนี่ยก็เกือบสองปีแล้วใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เพราะมันเห็นว่าประเทศนี้เนี่ยมันก็ ถ้าไม่มีคนอย่างพวกเราเนี่ย นะครับมันก็ยากลำบากนะ ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้สื่อโซเชียลกัน เวลาไม่พึงพอใจเขาก็เขียนด่าก็เขียนโพสต์อะไรกันสารพัดวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา แต่ว่าพอประเด็นใหม่มาเขาก็ประเด็นไปประเด็นใหม่ ประเด็นเก่าที่ยังไม่ถูกแก้ไขก็ยังคงดำรงอยู่ ดังนั้นสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดเนี่ยโดยภาษาของการเคลื่อนไหวเขาเรียกว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการสำแดงพลังเนี่ยหรืองานมวลชนนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ นะต่อให้ เราสื่อสารกันในโซเชียลแบบไหนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ในท้ายที่สุดถ้าไม่ได้เห็นตัวตนไม่ได้เห็นพลังอย่างแท้จริงเนี่ยมันก็ จะไม่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างที่หลายสิ่งหลายอย่างในปัจจุบันที่เราต่อสู้กันมาเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดเจนว่าถ้าไม่มีมวลชนถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกองทัพธรรมไม่ว่าจะเป็นสปปสไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคปทและก็เครือข่ายทั้งหลายที่มาร่วมกันณเวลานี้เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะปรากฏการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันจะเป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน นับตั้งแต่เราไล่รื้อระบอบทักษิณมาตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันจนเขาหนีไป ต่างประเทศ สิบเจ็ด ปีเนี่ยแล้วก็วันนี้ก็ต้องเข้าอยู่ในคุกเนี่ยซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะจงเกลียดจงชังคุณทักษิณประเภทที่ว่า ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเขาทำตัวของเขาเอง นะครับเราจึงเห็นว่าการที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นทำให้ประเทศชาติมันเสียหายเราจงลุกขึ้นมาขับไล่ลุกขึ้นมาประท้วง ซึ่งบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดเจนที่ประชาชนมีหน้าที่ ในการที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศปกป้อง นะครับ ทรัพย์สมบัติของประเทศแล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะ ขับไล่คนโกงคนชั่วใช่หรือเปล่าพี่น้องนี่คือเป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยซึ่งมีบทบัญญัติของกฎหมายมีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดก็เขียนไว้อย่างชัดเจนซึ่งเราก็ทำหน้าที่นั้นมาโดยตลอดและวันนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไป นะครับส่วนเราจะทำหน้าที่ได้เพียงใกล้แค่ไหนนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่วันนี้เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราเห็นสังคมไม่มีความเป็นธรรมเราเห็นกฎหมายไม่เป็นกฎหมายเราเห็นคนที่มีเงินมีอำนาจ นะครับอยู่เหนือกฎหมายเราเห็นพวกกลุ่มทุนทั้งหลายที่มีบทบาทที่มีอำนาจเหนือรัฐในปัจจุบันชี้นำบงการในทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้จนพี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างแร้นแค้นทุกข์ยากในขณะนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลว่าเราไม่สามารถทนอยู่ต่อไปได้ก็เลยลุกขึ้นมาชุมนุมลุกขึ้นมาประท้วงด้วยวิธีการด้วยเงื่อนไขสารพัดแต่ยังคงอยู่ในระดับที่ชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่านะครับนี่คือบทบาทนี่คือสิ่งที่เรายืนหยัดมาโดยตลอดและก็ต้องบอกกับพวกเราและเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนว่าทุกสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นจริงทุกเรื่องใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า มันเป็นจริงทุกเรื่องเพียงแต่ว่าการทำความจริงให้ปรากฏนั้นเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสู้กับคนมีอำนาจ ที่คิดคดทรยศต่อชาติบ้านเมืองนั้นเขาจึงใช้วิธีการในทุกรูปแบบ ในการที่สกัดกั้นหรือพยายามที่จะหลบหลีกเลี่ยงของกฎหมายที่มีอยู่ในสารพัดแต่ในท้ายที่สุดถ้าประชาชนไม่ยินยอมประชาชนลุกขึ้นมานะครับโพลธนาตีฆ้องร้องป่าวว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ถูกต้องท้ายสุดๆมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่และอนาคตข้างหน้าก็เช่นเดียวกันผมมีความเชื่อมั่นว่าประเทศแต่ละประเทศนั้นมีกลุ่มคนหลายกลุ่มคนแน่นอนที่ขุดกลุ่มคนหนึ่งก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเห็นประโยชน์เฉพาะตัวคนกลุ่มหนึ่งก็ที่คอร์รัปชันเพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีจำนวนไม่น้อย ที่ในยามปกติก็ประกอบสัมมาอาชีพหากินกันไปเลี้ยงครอบครัวกันไป นะครับเลี้ยงสังคมกันไปแต่ถึงจุดเวลาหนึ่งที่เห็นประเทศชาติมีปัญหาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาซึ่งหลายครั้งหลายปรากฏการณ์เราก็เห็นแล้วล่าสุดไม่กี่วันมานี้ปรากฏการณ์ ที่เกิดการปะทะกันที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาใครจะคาดคิดใครจะเห็นว่าในท่ามกลางสังคมที่มันสงบนิ่งและคนไม่ค่อยสนใจกับเหตุบ้านการเมืองแต่ปรากฏเหตุการณ์ที่เขมร ยิงจรวดยิงปืนเข้ามาในในประเทศไทยและทำให้พี่น้องคนไทยต้องบาดเจ็บล้มตายนั้นในท้ายที่สุดปรากฏปรากฏการณ์ของความรักชาติรักบ้านรักเมืองตั้งแต่เด็กอนุบาลจนถึงผู้สูงอายุเต็มบ้านเต็มเมืองใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เห็นว่าประเทศนี้ไม่ได้ถูกปล่อยวางประเทศนี้ไม่ได้ถูกทอดทิ้งเพียงแต่ว่าในช่วงสถานการณ์ปกตินะครับแต่ละคนก็ใช้ บทบาทใช้อาชีพของตัวเองในการประกอบสัมมาอาชีพไปแต่ถึงจุดจุดหนึ่งวันหนึ่งวันใดเนี่ยถ้าเราเห็นว่าบ้านเมืองมีปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็จะลุกขึ้นมาปรากฏการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ที่เราชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ให้เห็นภาพชัดเจนว่าถึงจุดจุดหนึ่งคนไทยก็จะลุกขึ้นมาแต่เพียงแต่ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ก็จำเป็นต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่จะต้องยืนหยัด นะเพื่อที่ชูประเด็นเพื่อนำพาแล้วก็ชี้นำสังคมให้เห็นว่าสังคมนี้เป็นแบบไหนแล้วเราจะขับเคลื่อนกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับดังนั้นเวทีนี้จึงเป็นเวทีที่เผยแผ่ความจริงทำความจริงให้ปรากฏ แล้วก็ใช้กระบวนการในทางกฎหมายใช้กระบวนการในทางมวลชนขับเคลื่อนกันไปก็เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้ ฝ่ายนักการเมืองฝ่ายคนโกงฝ่ายคนชั่ววันนี้ก็อยู่ในภาวะที่ระแวดระวังกันอยู่ในขณะนี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในท่ามกลางสัพพยุทธ์กันในท่ามกลางการต่อสู้ที่เราจะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องคนดีปกป้องความดีนั้นคนชั่วทั้งหลายมันก็พยายามหาวิธีการในการที่จะสกัดกั้นและทำลายคนที่ทำดีนะครับอย่างเช่นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คำถามที่ถามโดยตลอดว่าปัญหาวันนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัญหาที่รัฐธรรมนูญหรือมีปัญหาที่นักการเมือง มีปัญหาที่นักการเมืองรัฐธรรมนูญ เราแก้มากี่ฉบับแล้ว แล้วท้ายสุดเราแก้ปัญหาประเทศนี้ได้ไหม นักการเมืองมันหาช่องหาทางตลอดเวลาในการที่บิดเบี้ยวออกรูโน้นออกช่องโน้นออกช่องนี้โดยไม่สนใจกติกาโดยไม่สนใจว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์กับเขาก็ทำโดยตลอดสิ่งที่ผมพูดเรื่องรัฐธรรมนูญไม่ใช่บอกว่าเราจะไปขัดไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญแต่ว่าก่อนที่จะแก้เนี่ยอยากให้สังคมตั้งคำถามกันก่อน อยากให้พี่น้องประชาชนตั้งคำถามก่อนก่อนว่าประเทศชาติที่มันตกต่ำย่ำแย่อยู่ในหุบเหวหายนะวันนี้เนี่ยมันเกิดจากใคร มันเกิดจากพวกเราหรือเกิดจากนักการเมือง ใช่หรือเปล่าพี่น้องแน่นอนที่สุดผมไม่ได้เหมารวมว่านักการเมืองต้องชั่วทุกคนนักการเมืองดีก็มีใช่หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันไม่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองใช่หรือเปล่า มันโกงกินกันสารพัดมันพยายามหาวิธีการทุกรูปแบบ ในการที่ให้พ้น จากปรา จากปราการจองจำเหล่านี้นะเช่นปรากฏการณ์เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนั้นก็พูดกันชัดแล้วว่าการตามร่างรัฐธรรมนูญ วันนี้อาจจะเหลือสองฉบับเพราะพรรคเพื่อไทยตกไปเนี่ยแต่ท้ายที่สุดชัดเจนแล้วมันไม่ได้เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า มันเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าการเขียนใหม่ทั้งฉบับนั้นเนี่ยมันจะเขียนขึ้นมาอย่างไร และประชาชนได้มีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนแล้วยิ่งศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์ในการเลือกสสรโดยตรงให้นักการเมืองหาวิธีการในการตั้งสสรคือสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมานั้นท้ายสุดมันก็เหลือแต่พวกมันใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าพี่น้องประชาชนก็จะอยู่ชายขอบ ไม่สามารถเข้าไป มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของประเทศนี้ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายใหญ่เป็นพิมพ์เขียวที่จะบอกว่ารัฐธรรมนูญนั้นบัญญัติไว้อย่างไรประเทศชาติก็เดินไปตามนั้น นี่คือสิ่งที่พี่น้องต้องกังวลพี่น้องต้องหาแนวทางวิธีการว่าเราจะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรซึ่งหลายท่านก็พูดไปแล้วสิ่งที่ต้องการแก้ไขคือว่ายกเลิกในหมวดที่ว่าด้วยจริยธรรมของนักการเมืองใช่หรือเปล่า สุจริตเป็นที่ประจักษ์ใช่หรือเปล่าเพราะว่ามันมีปัญหาทำให้เขาต้องหลุดจากวงจรทางการเมืองใช่หรือเปล่าพี่น้อง ทำให้เขาถูกเว้นวรรคทางการเมืองห้าปีสิบปีใช่หรือเปล่าเพราะว่าไอ้นี้เป็นอุปสรรคแก่เขาเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดเขาต้องยกเลิกอย่างแน่นอนผมการันตีและฟันธงอย่างแน่นอน แต่ถ้าคนดีๆเขาจะสนใจอะไรถ้าเขาไม่โกงใช่ป่ะพี่น้อง ถ้าเขาไม่โกงไม่ต้องไปสนใจเขียนยังไงก็เดินตามนั้นเดินตามกรอบเดินตามกติกาไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเรื่องที่สองที่เราคุยกันก็เรื่อง MOU ใช่ป่ะพี่น้อง มันคุยกันมานานมันพูดกันมานานระหว่างไทยกับเขมรไทยกัมพูชาเนี่ยปัญหาแนวชายแดนทั้งบนบกในทะเลเนี่ยท้ายสุดคุยไปคุยมาก็สืบทราบรู้ชัดแจ้งแดงแจ๋ว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันมีผลประโยชน์ของพวก ผู้นำพวกชนชั้นปกครองพวกนายทุนทั้งหลายใช่หรือเปล่าพี่น้อง โดยเฉพาะปรากฏการณ์ที่ผ่านมาไทยกับกัมพูชาที่เกิดปะทะกันก็เพราะ ประโยชน์ของนักการเมืองของคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณใช่หรือเปล่าแล้วลากพี่น้องประชาชนเข้าสู่สงครามล้มตายบาดเจ็บเป็นจำนวนมากใช่หรือเปล่าพี่น้อง เรา ผมหรือพี่น้องทุกคนในประเทศนี้ทั่วโลกไม่มีใครต้องการสงคราม สงครามมีแต่การสูญเสียมีแต่ความเจ็บปวด แต่ว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองรวมทั้งสงครามโลกครั้งที่สามที่มันเกิดขึ้นแล้วในขณะนี้แต่ไม่ปรากฏตัวที่ชัดเจนนั้นมันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองพี่น้องไปย้อนดูประวัติศาสตร์ดูได้ ไม่เกินห้าคนใช่หรือเปล่าพี่น้องแล้วท้ายสุดนำพาพี่น้องประชาชนล้มตายบาดเจ็บเป็นจำนวนมากแล้วคนที่ล้มตายก็คือทหารซึ่งเป็นลูกหลานคนยากคนจนใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่านี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น ดังนั้น พี่น้องไม่ว่าจะเป็นชนชาติไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นชนชาติกัมพูชาพี่น้องประชาชนนี่เป็นพี่น้องกัน อดีตการที่ผ่านมาเนี่ย สมัยยุคบุพกาลนี่ก็อยู่ในรูกันอยู่ในถ้ำก็ไปมาหาสู่กันไม่มีพาสปอร์ตไม่มีวีซ่าใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่าเป็นพี่เป็นน้องกันสืบสาวราวเรื่องวงวานว่านเครือกันแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันแต่เนื่องด้วยมีรัฐบาลที่มันฉ้อฉลมันกำหนดอาณาเขตดินแดนขึ้นมาก็กำหนดภาษาขึ้นมากำหนดอาณาเขตดินแดนขึ้นมาผ่านไปต้องมีวีซ่าต้องมีพาสปอร์ตท้ายที่สุดก็ หาแนวทางวิธีการในการปลุกระดมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยฆ่าคันชนกันแต่นักการเมืองรวมทั้งพวกกลุ่มทุนเหล่านี้มันก็มีอำนาจไม่บาดเจ็บไม่ล้มตายนี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ดังนั้นผมอยู่ในภาคแรงงานผมทำงานทั้งแรงงานไทยและแรงงานข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเมียนมาสารพัดที่เข้าไปช่วยเพราะว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นพี่น้องประชาชนไม่ควรที่จะมานั่งทะเลาะกันใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าพี่น้องชาวกัมพูชาก็ต้องตาสว่างได้แล้วว่าฮุนเซนมันโกงใช่หรือเปล่าฮุนมาเน็ตมันโกงใช่หรือเปล่ามันดึงคนหลายประเทศไปอยู่ในค่ายสแกมเมอร์ในค่ายกักกันต่างๆแล้วหาประโยชน์เป็นเงินเข้าประเทศของพวกมันมันไม่ทำการผลิตใดๆนะพี่น้อง มันไม่ทำการผลิตใดๆแต่หาประโยชน์จาก ธุรกิจสีเทาทั้งหลายที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยวันนี้เกาหลีรู้แล้วก็ไม่ยอมแล้วหลายประเทศไม่ยอมแล้ววันนี้เขมรกัมพูชาอยู่ในการที่ยากลำบากดังนั้นพี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยส่งเสียงไปถึงพี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ในกัมพูชาต้องไปขับไล่ฮุนเซนใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าต้องไปขับไล่ฮุนมาเนตใช่หรือเปล่า เช่นเดียวกับเราที่เราเห็นรัฐบาลทำไม่ถูกต้องเราก็ไล่รัฐบาลของเราใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าเพราะนั้นประชาชนต้องลุกขึ้นประชาชนต้องตื่นขึ้นไม่ว่าชนชาติไหนก็แล้วแต่ถ้านักการเมืองชั่วนักการเมืองโกง หน้าที่ของประชาชนต้องขับไล่ต้องกำจัดนักการเมืองโกงเหล่านี้ใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าปรากฏการณ์ของเนปาลปรากฏการณ์ของอินโดนีเซียปรากฏการณ์ของฝรั่งเศสปรากฏการณ์ของเกาหลีปรากฏการณ์ของอังกฤษในขณะนี้แม้กระทั่งอเมริกาปัจจุบันประชาชนอเมริกันเนี่ยประมาณสามสิบกว่ารัฐในขณะนี้ที่ลุกขึ้นมาประท้วงขับไล่ประธานาธิบดีทรัมป์ในขณะนี้ไม่ใช่ก็อยู่อย่างสงบนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายดังนั้นประเด็นเรื่องปัญหาเขตแดนทั้งหลายเป็นเรื่องที่สำคัญแน่นอนที่สุด ต่อให้เรามี มนุษยธรรมแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ความเป็นชาติเราก็ต้องคำนึงรักษาไว้ใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ยังปกป้องดินแดนของเขาใช่หรือเปล่าเพราะนั้นเราก็มีสิทธิ์ในการปกป้องดินแดนของเราใช่หรือเปล่าเราก็ต้องเป็นจำเป็นต้องจำแนกแยกแยะว่าใครศัตรูหลักของเราใครศัตรูรองของเราต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดดังนั้นเรื่อง MOU สี่สามสี่สี่ นั้นเป็นเรื่องแค่เป็นความตกลง M ก็ Memory of Understand ใช่หรือเปล่าพี่น้องเป็นแค่บันทึกความเข้าใจวันก่อนคุยกันแบบนี้ว่าจะทำแบบนี้แบบนี้แต่วันนี้คุณไม่ทำอย่างที่ตกลงกันไว้ผมก็ยกเลิกได้ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าตั้งบนดินเลยอะไรยกเลิกได้ไม่ได้มีแบบไม่ได้เป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนี่เลิกได้แต่ กัมพูชาที่ไม่ยกเลิกเนี่ยเพราะมันเห็นว่ามันได้ประโยชน์ใช่หรือเปล่า เพราะมันถือเป็นที่หนึ่งต่อสองแสนใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าแล้วเราไปนั่งบ้าเจรจากับมันใช่หรือเปล่า วันนี้ทหารก็ไม่เจรจาแล้วก็ยกเลิกแล้วใช่หรือเปล่า วันนี้ทหารบอกว่าผมถือต่อห้าหมื่นคุณถือสองแสนถือไปผมถือห้าหมื่นแล้วมาคุยกัน คำว่ายกเลิกในความหมายว่าไม่ใช่ว่ายกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่ แล้วเนี่ยจะไม่กลับมาคุยกันใหม่นะครับพี่น้องอาจจะกลับมาคุยกันใหม่ในอนาคตข้างหน้าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าท้ายที่สุดเนี่ยสงครามจะรบกันยังไงก็แล้วแต่ท้ายที่สุดต้องคืนกลับสู่โต๊ะเจรจาใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าแต่การคืนกลับสู่โต๊ะเจรจานั้นมันต้องอยู่บนพื้นฐานที่เราได้เปรียบใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่ได้เจรจาในกติกาของเขา นี่คือเรื่องจริงที่อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลกระทรวงต่างประเทศ และหน่วยงานของรัฐไหนหน่วยงานวันนี้ผมคิดว่ามันปิดกั้น ความรู้ ที่ประชาชนต้องรู้นั้นไม่ได้อีกแล้วกระทรวงต่างประเทศจะแหกตาประชาชนไม่ได้อีกต่อไปแล้วใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยืนหยัดและในขณะเดียวกันความขัดแย้งระหว่างประเทศเราต้อง มีทัศนะในการที่แสดงความเป็นมิตรกับพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาที่เขาเป็นคนดีรักสันติรักความเป็นธรรมทั้งหลายแต่อาจจะมีกัมพูชาบางคนที่ ถูกปลุกระดมถูกปั่นนะครับแล้วก็มาทำร้ายคนไทยอันนั้นก็ว่ากันด้วยกระบวนการนั่นก็ว่ากันไปแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ต้องการให้เกิดสงครามแต่อย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับการเจรจาบนพื้นฐานที่เราเสียเปรียบนั้นผมเชื่อว่าทุกคนคงไม่แฮปปี้ทุกคนคงไม่พึงพอใจใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าดังนั้นประเด็นที่เราคุยกันแถลงกันในระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือยกเลิก MOU สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ใช่หรือเปล่าพี่น้อง MOU สี่สิบสาม คือทำกันในพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม MOU สี่ ก็ทำกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มันแก้บันทึกความเข้าใจมันยกเลิกได้ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ส่วนยกเลิกแล้วเนี่ย <coughs> จะมาคุยกันใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องว่ากันไปแต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานการเจรจานั้นคนเจรจาคู่เจรจาต้อง ได้เปรียบใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าไม่ใช่เจรจาบนพื้นฐานของความเสียเปรียบอย่างเช่น MOU สี่สามสี่ เราเสียเปรียบใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแล้วก็วันนี้ประจักษ์แล้วทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องการว่าควรยกเลิกและยิ่งกว่านั้นก็คือรัฐบาลอนุทินก็ประกาศก่อนเป็นรัฐบาลก่อนเป็นนายกใช่หรือเปล่าว่าจะยกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาสัตว์เหล่านี้ไม่ฉะนั้นคุณจะถูกกล่าวหาเป็นคนตระบัดสัตย์ใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าและอนาคตข้างหน้าคุณอาจจะไม่ต่างกับรัฐบาลก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลออกมาขับไล่และบอกว่าขายชาติขายแผ่นดินใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่านะครับดังนั้นวันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายสุดท้ายจริงๆเนี่ย ก็อยากจะบอกพี่น้องว่าเราขับไล่นักการเมืองชั่ว นักการเมืองเลวเนี่ยมากี่สิบปีแล้ว เราจะขับไล่กันอีกเท่าไหร่ เราจะทำกันยังไงจะมีคนหลงเหลือเท่าไหร่ในการขับไล่ แน่นอนที่สุดผมพูดไปแล้วว่าสักวันหนึ่ง ถ้าสถานการณ์ที่ประชาชนไม่พึงพอใจต่อนักการเมืองแล้วก็ลุกขึ้นมา เราก็เห็นปรากฏการณ์เหล่านั้นในหลายครั้งทั้งในประเทศเราและก็ต่างประเทศ แต่กว่าจะถึงวันนั้นที่ประชาชนจะตื่นรู้ถ้าหากไม่มีเวทีนี้ถ้าไม่มีประชาชนที่ตื่นรู้แน่นอนที่สุดนักการเมืองก็รุมกระย่ำประเทศนี้ และที่สำคัญที่สุดในขณะนี้ที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือระบบเศรษฐกิจ ต่อจากนี้ไปเราต้องคิดกันนะครับว่าวันนี้การที่เราชุมนุมไล่รัฐบาลชั่วไล่นักการเมืองโกง นะครับไล่กลุ่มทุนเลวทั้งหมดเนี่ย และท้ายสุดเนี่ยเราจะมีระยะเวลาเท่าไหร่ในการไล่พวกนี้ ผมอยากจะชวนคิดระยะยาวว่าเราต้องคิดกันว่าประเทศนี้ทิศทางข้างหน้าจะไปยังไง นอกเหนือจากการไล่รัฐบาลชั่วนักการเมืองเลว ในปัจจุบัน รวมทั้งกลุ่มทุนสามานทั้งหลายเนี่ยต้องคิดกันว่าอนาคตทิศทางของประเทศเราจะไปกันยังไง ระบบเศรษฐกิจของประเทศนี้จะไปยังไง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเราจะนำพามาเป็นทิศทางของประเทศไหม เราเห็นหลายคนพูดกันพี่น้องกองทัพธรรมก็มุ่งมั่น พี่น้องประชาชนหลายคนก็มุ่งมั่นนำพาเศรษฐกิจพอเพียงเพราะเห็นแล้วว่า มันเป็นระบบเศรษฐกิจที่ดีที่นำพาโลกสู่สันติสุขได้ องค์การสหประชาชาติก็เห็นพ้องที่นำให้แต่ละประเทศนั้นนำพาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นไป พัฒนาประเทศเป็นแนวนโยบายของแต่ละประเทศในการฟื้นฟูสังคมฟื้นฟูประเทศ แต่สำหรับประเทศไทยเพิ่งเป็นต้นแบบ เป็นแหล่งกำเนิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่มีนักการเมืองพูดถึงในสิ่งเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดเพราะเชื่อแล้วว่าระบบเศรษฐกิจแบบนี้ที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าตามเนี่ยพระองค์เนี่ยบอกชัดเจนว่าสิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านเขียนนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นจากมันสมองของพระองค์ท่านเพียงอย่างเดียวแต่มันเกิดขึ้นจากปราชญ์ชาวบ้านเกิดขึ้นจากชาวบ้านพระองค์ลงไปคลุกเข่าคลุกดินคลุกฝุ่นซึมซับเรียนรู้ ในดินในน้ำในป่าไม้ในธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเลยออกมาเป็นศาสตร์พระราชาบวกภูมิปัญญาชาวบ้านที่เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง แต่วันนี้ไม่มีนักการเมืองในพูดถึงวันนี้ก็พูดถึงเสรีนิยมใหม่ พูดถึงนำกิจการของรัฐไปให้เอกชนเอาทรัพยากรของประเทศไปให้เอกชนทั้งใต้ดินบนดินบนอากาศบนอวกาศมันเอายึดครองไปหมดแล้วในขณะนี้ แล้วประเทศชาติจะอยู่ยังไง เกษตรกรเป็นหนี้เป็นสินที่ดินสึกยึดครองผลผลิตทางด้านการเกษตรราคาตกต่ำเป็นหนี้เป็นสินลูกหลานเรียนหนังสือกู้ยืมเงินเรียนเรียนฟรีไม่ได้ท้ายที่สุดทำงานเรียนจบจบออกมาไม่มีงานทำกยศก็ไปยึดหนี้ ท้ายสุดเป็นบุคคลล้มละลายไม่มีงานทำ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหลายก็ไม่มีหลักประกัน นะครับการส่งเสริมการลงทุนที่พยายามดึงนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศ เพื่อเพิ่มดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจของประเทศแต่ในท้ายที่สุดวันนี้ กลุ่มทุนที่ดึงลงมาที่เราพยายามฝักมือเรียกเข้ามาให้สิทธิพิเศษกันสารพัดสิทธิพิเศษการนำเครื่องจักรมานำคนมายกเว้นภาษีกันสารพัดเก็บภาษีไม่ได้ปีหนึ่งเป็นล้านล้านบาทในขณะนี้ที่ให้ฟรีแก่กลุ่มทุนเหล่านั้น แต่ท้ายที่สุดเขาทำลายทรัพยากรของประเทศนี้เขาทำลายแผ่นนี้มีแบบผู้ยี่ผู้ยำแบบไม่มีอะไรเหลือในขณะนี้แล้วเราจะเดินแบบเศรษฐกิจแบบนี้เลยครับพี่น้อง นี่คืออายนะที่รอของอยู่ข้างหน้า วันนี้ประเทศนี้ไม่มีรายได้อะไรเลยนอกจากภาษีของพี่น้องประชาชนเพียงอย่างเดียวนี่คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น ภูมิปัญญาของเรานี่แทบไม่มีเราเป็นเพียงประเทศรับจ้างการผลิตเท่านั้นเองนะรถทุกยี่ห้อที่วิ่งบนท้องถนน ผลิตในประเทศไทยทั้งนั้นแล้ว นิคม อุตสาหกรรมภาคตะวันออกผลิตในประเทศไทยทั้งนั้นแต่ไม่มีรถสักยี่ห้อเดียวที่เป็นแบรนด์เนมของประเทศไทยพี่น้องเห็นหรือเปล่า ตั้งแต่ท้องไร่ยันมาคูโบต้า อิซูซุมาสด้าโตโยต้าไดฮัตสุสารพัดเป็นแบรนด์เนมของญี่ปุ่นทั้งนั้นวันนี้จีนเข้ามาในเรื่องรถไฟฟ้าแต่ไม่มีสักยี่ห้อที่เป็นของคนไทย แล้วเราส่งเสริมการลงทุนไปเพื่ออะไร ในพื้นดินในภาคตะวันออกวันนี้มันเต็มไปด้วยสารเคมีกากสารอุตสาหกรรมเต็มไปหมดประชาชนปลูกพืชไม่ได้พี่น้องไปดูได้เลย นี่คือความเป็นจริงแต่มันคืนแล้วเราจะนำพาประเทศไหนไปยังไง นี่คือสิ่งที่อยากพี่น้องชวนพี่น้องคิดไปข้างหน้าว่าทิศทางของประเทศภายใต้ระบบเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ที่เรียกว่าเศรษฐกิจเสรีนิยมทุนเสรีนิยมผูกขาดอำนาจครอบโลกในขณะนี้มันทำลายให้ประชาชนเนี่ยยากจนลงทุกวันทุกวันในขณะนี้ แล้วลูกหลานเราเราจะเติบโตขึ้นมาจะใช้ชีวิตอยู่แบบไหนคุณภาพชีวิตจะเป็นยังไงอากาศก็เป็นพิษภาวะโลกร้อนน้ำท่วมไฟแรงแอน นะแอนนิโยลานิญาเกิดขึ้นสารพัดนี่คือสิ่งที่อยากพี่น้องชวนพี่น้องคิดว่าข้างหน้าเราจะไปกันยังไงต้องช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบแต่ในสถานการณ์เฉพาะหน้าเห็นนักการเมืองชั่วนักการเมืองเราก็จำเป็นต้องกำจัดใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าอีกด้านหนึ่งเรื่องการเมืองนี่ก็เรื่องสำคัญ การเมืองที่เป็นอยู่ในประชาธิปไตยมันเป็นแบบเสรีประชาธิปไตยเหมือนกับระบบเศรษฐกิจที่เป็นแบบเสรีนิยมนั่นแหละ เสรีนิยมเศรษฐกิจคือมือกระยาวสาวได้สาวเอาใครมีอำนาจมากใครมีอำนาจก็เป็นเจ้าของทรัพยากรเยอะใช่หรือเปล่าพี่น้องก็รวยมากขึ้นเรื่อยๆใช่หรือเปล่าในขณะที่คนส่วนใหญ่ยากจนลงยากจนลงใช่หรือเปล่าพี่น้องระบบการเมืองก็เช่นเดียวกันวันนี้ประเทศไทยใช้ระบบ ประชาเสรีประชาธิปไตยมือกระยาวสาวได้สาวเอาดังนั้นใครมีเงินมากก็ได้สสมากใช่หรือเปล่า ใครมีเงินมากก็เข้าถึงทรัพยากรเข้าถึงการโกงกินได้มากใช่หรือเปล่า เราจะเอาการเมืองแบบนี้เหรอพี่น้องที่รักทั้งหลาย มันไปไม่ได้แล้วในแต่ละครั้งนี้เลือกตั้งที่เมืองกาญจน์วันที่สิบเก้านี้ก็บอกว่าจ่ายกันหัวละ สองพัน นะครับพี่น้อง เกทับกันอยู่เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เขาบอก แล้วคนดีมีความรู้มีความสามารถเนี่ยท่านอาจารย์หมอเขียวสร้างพรรคขึ้นมาเนี่ยพรรคสัมมาธิปไตยเนี่ย จะไปสู้ผมก็ตั้งพรรคพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยเป็นหัวหน้าพรรคด้วยแล้วจะไปสู้คนพวกนี้ได้เหรอครับพี่น้องมันสู้ไม่ได้ท้ายที่สุด เราก็อ้องออกมาแบบนี้ นะครับแล้วเราจะมีโอกาสในการไล่นักการเมืองโกงเพียงแค่ไหนเขาก็มองว่าสักพักมันก็เหนื่อยสักพักมันก็หยุดมันคิดแบบนี้ นะครับดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายผมชวนคิดชวนคุยและมองไปข้างหน้าถึงทิศทางของประเทศนี้เราสู้กันมาเยอะสู้กันมานานแต่เราก็ยังคงขับไล่กันต่อไปในสถานการณ์เฉพาะหน้าเพราะว่าเรายอมไม่ได้ นะเราก็ต้องสู้กันต่อไปแต่ระยะยาวเราจะอยู่กันแบบไหนเราจะยืนกันยังไงเราจะนำพาพัฒนาประเทศนี้ได้อย่างไรอย่าไปคาดอย่าไปวาดอย่าไปหวังว่านักการเมืองที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันจะทำให้ชาติบ้านเมืองมันเจริญได้ พี่น้องได้ข้อสรุปหรือยัง ได้ข้อสรุปอย่างว่ามันไม่มีทางใช่หรือเปล่าพี่น้อง ผมไม่ได้มองโลกแบบเลวร้าย ผมไม่ได้มองนักการเมืองแบบชั่วร้ายแต่ในตามความเป็นที่เราเห็นที่เราสัมผัสมันเป็นแบบนั้นจริงๆใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็ถึงจุดถึงเวลาที่พวกเราจะช่วยกันคิดช่วยกันทำ นะครับว่าทิศทางของประเทศจะเป็นยังไงและสถานการณ์เฉพาะหน้าเรื่องผลประโยชน์ของบ้านของเมืองอธิปไตยของประเทศเราก็จำเป็นที่ต้องยืนหยัดและก็ปกป้องต่อไปดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคน ก็อย่างที่เรียนก็คือว่าผมอาจจะได้ไม่ไม่ไม่ได้มาทุกวันแต่ยังไงก็แล้วแต่ในหัวจิตหัวใจก็พร้อมในการขยับขับเคลื่อนโดยตลอดระยะเวลายี่สิบ วันจันทร์นี้ก็เจอเจอกันใช่ไหมพี่น้องไปหรือเปล่า ไปไม่ไปความจริงไม่น่าจะถามพี่น้องที่นี่นะน่าจะถามพี่น้องที่อยู่ทางบ้านมาหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่ามาหรือเปล่าอธิปไตยของประเทศชาตินะปรากฏการณ์วันที่ยี่สิบแปดเนี่ย มิถุนายนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหมครับว่าก็เป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เกิดปรากฏการณ์แม่ทัพกุ้งใช่ไหมภาคที่สองเกิดปรากฏการณ์ที่เด็กลูกเด็กเล็กแดงชั้นอนุบาลเนี่ย ใช่ไหมเห็นทหารขึ้นมาเห็นแม่ทัพกุ้งโอ้โหร้องใหญ่เรือก็ธงชาติเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดใช่ไหมครับอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็จุดประเด็นจุดประกายเหล่านั้นทำให้คนรักชาติรักบ้านรักเมืองซึ่งหลายคนอาจจะมองไม่เห็นว่าคนรุ่นใหม่ไม่มีค่านิยมในการรักชาติแล้วแต่ปรากฏการณ์หลังจากนั้นจากปรากฏการณ์ความรุนแรงที่แนวชายแดนไทยกับกัมพูชาเห็นภาพชัดเจนว่าประเทศไทยยังมีคนรักประเทศไทยอีกมหาศาลใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าดังนั้นวันที่ยี่สิบที่จะถึงนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เราจะต้องปกป้องดินแดนใช่หรือเปล่าเรียกร้องรัฐบาลยกเลิก MOU สี่สามสี่สี่ แล้ว กลับมาคุยกันใหม่บนพื้นฐานที่เราได้เปรียบใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราต้องการสงครามแต่ว่ายกเลิก MOU สี่สามสี่สี่ แล้วมาตั้งโต๊ะเจรจากันใหม่บนพื้นฐานของความจริงที่มันเกิดขึ้นบนพื้นฐานที่รักษาผลประโยชน์ของแต่ละประเทศดังนั้นก็ให้พวกเรามาเจอเจอกันนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่นี่ที่นี่ไม่ต้องเชิญชวนเพราะเห็นหน้าไปทุกครั้งก็เจอกันทุกครั้งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องทุกส่วนที่อยู่ใน ต่างจังหวัดก็ดีที่อยู่ต่างบ้านก็ดีมามาเจอเจอกันทักทายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันห่วงใยซึ่งกันและกันแล้วก็ความห่วงใยความถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเนี้ยเราจะได้ประโยชน์เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยจริงไหม อ่านะครับผมเชื่อว่าพี่น้องไม่เหนื่อยทนแดดทนฝนนะครับสารพัดทุกสิ่งอย่างทนแรงกดดันสารพัดเราจะสู้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ